สวัสดีลูกค้าทุกคนนะคะ ร้านยีน Levi's เชียงรายนะคะ วันนี้จะมารีวิวกางเกง Levi's ทั้งรุ่น 501 แล้วก็งานซิปนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 34 ตัวนะคะ เป็น L 37 นะคะสำหรับคนที่ใส่ไซส์นี้นะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวแต่ละตัวกันนะคะว่ามีสีไหนกันบ้างนะคะ เราเริ่มที่รุ่นซิปก่อนนะคะ เรามาดูตัวแรกกันเลย ตัวนี้เป็นรหัส 9919 นะคะ เป็น L 37 นะคะ เป็นรุ่น 569 เนื้อผ้าเข้มๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงกระบอกใหญ่นะคะ ด้านหน้านะ สภาพเต็มเป้าเต็มนะคะ สีเสมอทั้งตัวนะคะ เนื้อผ้าเข้ม ด้านหลังนะคะ ประเก็นเต็มนะคะ สภาพเต็มเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เนื้อผ้าเข้มๆเลยนะคะ เอาเรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้รหัส 8224 นะคะ เป็น L 37 เป็นรุ่น 505 นะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงกระบอกใหญ่นะคะ เป็นรุ่น 505 เป็นเนื้อผ้าแตะทรายนะคะ สีดำนะคะ สีดำเป็นผ้าแตะทราย สภาพเต็มเป้าเต็มนะคะ เป็นผ้าหนานะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นรหัส 11885 นะคะ เป็น L 37 นะคะ เป็นรุ่น 505 เหมือนกันนะคะ จะเป็นผ้าแตะทราย ตัวนี้ยาวทั้งตัว 40 นะคะ สีดำนะคะ จะเป็นสีดำแบบแตะทรายนะคะ ด้านหลังค่ะ สภาพเต็มเป้าเต็มนะคะ เป็นเป้าซิปนะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้ายืดนะคะ เป็นรหัส 8594 ตัวนี้ L 37 นะคะ ยืดไปถึง 38 ได้นะคะ เป็นทรงกระบอกตรง ตัวนี้จะเป็นงานเทียมมือหนึ่งนะคะ ที่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะคะ เป็นงานเทียมมือหนึ่งนะคะ ด้านหลังนะคะ สภาพเต็มเป้าเต็มนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น 559 นะคะ ประเก็นยังอยู่ครบนะคะ ป้ายแคร์ยังอยู่นะคะ ตัวนี้จะเป็นงานแลนเลอร์นะคะ สีดำ เป็นงานย้อมนะคะ ตัวนี้รหัส 10175 นะคะ เป็น L 37 นะคะ ด้านหน้านะคะ สภาพเต็มเป้าเต็มนะคะ ไม่เปื้อนนะคะ ด้านหลังค่ะ ไม่มีตำหนิใดๆ ตัวนี้มาจากประเทศเม็กซิโกนะคะ ป้ายอยู่ที่ 38 วัดจริงได้ 37 นะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นงานแลนเลอร์เหมือนกันเลยนะคะ รหัส 10171 นะคะ เป็น L37 ขากระบอกตรงนะคะ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้สวยนะคะ เป็นงานแลนเลอร์ เป็นงานย้อมนะคะ สภาพเต็มเป้าเต็ม ตัวนี้ยาว 39.5 เอาตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นรหัส 6246 ค่ะ ตัวนี้ L37 นะคะ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้สีตามภาพเลยนะคะมีเปื้อนตรงนี้นี่ตรงเป้านะคะมีเปื้อนมีคราบนะคะด้านหลังนะคะ สภาพเต็มเป้าเต็มนะคะด้านหลังกระเป๋ามีซิปนะคะตัวนี้มีกระเป๋า1 2 3 4 5 6 7 7ใบนะคะมีกระเป๋า7ใบนะตัวต่อไปกันเลยนะคะตัวต่อไป ตัวนี้นะคะรหัส11958นะคะเป็น L37 นะคะเป็นสีดำนะคะผ้าหนานิ่มแตะทรายนะคะสีสวยนะคะสีดำนะคะ ด้านหลังนะคะสภาพเต็มเป้าเต็มนะคะตัวนี้สวยมากนะ ตัวนี้สวยสวยจริงตัวนี้เป็นผ้าหนานิ่มแตะทรายนะคะตัวนี้ยาวทั้งตัว44นะคะตัวต่อไปนะคะตัวนี้จะเป็นสียีนนะคะสียีนเข้มรหัส12015นะคะ L37 นะคะเป็นรุ่น505นะคะด้านหน้านะคะตัวนี้จะเป็นผ้าหนานิ่มแตะทรายนะคะเป้าซิปนะคะสวยนะไม่มีตำหนินะคะด้านหลังค่ะสภาพเต็มนะคะป้ายแคร์ป้ายบะเกนอยู่นะคะตัวนี้จะเป็นขากระบอกใหญ่นะคะตัวต่อไปนะคะตัวนี้รหัส9802นะคะเป็น L37 นะคะเป็นรุ่น514ตัวนี้ขากระบอกใหญ่เหมือนกันนะคะด้านหน้านะคะด้านหน้าสภาพประมาณนี้นะคะด้านหลังนะคะ ตัวนี้สภาพเต็มนะคะเป้าเต็มนะคะไม่ขาดไม่ปะไม่เปื้อนนะคะตัวต่อไปนะคะตัวนี้จะเป็นรหัส9849นะคะ L37 นะคะเป็นรุ่น559ตัวนี้จะเป็นขากระบอกใหญ่เหมือนกันนะคะด้านหน้านะคะตัวนี้ผ้าไม่ยืดนะคะด้านหลังค่ะสภาพเต็มนะคะตัวต่อไปรหัส9868นะคะ L37 นะคะเป็นรุ่น505นะคะปลายขา 8.8 นะคะด้านหน้านะคะเป็นงานเฟดค่ะด้านหลังนะคะ เป็นงานแท้ 100% นะคะตัวนี้เป็นรหัส9486ค่ะตัวนี้ L37 รุ่น514นะคะตัวนี้ไปขายอยู่ที่ 8.5 ด้านหน้านะคะจะเป็นเฟดค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเนื้อผ้าเข้มนะคะตัวนี้ประเก็นยังอยู่นะคะป้ายแคร์ยังอยู่นะคะตัวนี้มาจากประเทศไชน่านะคะตัวต่อไปกันเลยนะคะรหัส8080นะคะเป็น L37 นะคะเป็นรุ่น505ปลายขาอยู่ที่ 8.4 นะคะด้านหน้าค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังสวยนะคะตัวนี้ผ้าไม่หนามากแล้วก็ไม่บางมากนะคะตัวต่อไปนะคะตัวนี้เป็นรหัส8089นะคะ L37 เป็นรุ่น505นะคะส่วนใหญ่จะเป็นรุ่น505นะคะเป็นป้าย R ตัวนี้จะพิเศษหน่อยนะคะเป็นขากระบอกตรงนะคะผ้ายืดประมาณ 2-3% นะคะใส่สบายนะคะด้านหลังนะคะ ตัวต่อไปกันเลยนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะเป็นรหัส 8220 นะคะ เอว37 ยาวทั้งตัว 37 นะคะ เป็นขากระบอกตรง ซึ่งตัวนี้ขาตัดมาแล้วนะคะ เหลืออยู่ 37 นิ้วนะคะ อันนี้คือตัดขามาแล้วนะคะ จะเป็นตะเข็บเดียวนะคะ ด้านหน้านะคะ เป็นตัวนี้จะเป็นผ้าหนาแตะทรายนะคะ ขากระบอกตรงนะคะ เป็นmade in นะคะ แคนาดานะคะ ตัวนี้เป็นหมึกแดงนะคะ ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้รหัส 9030 นะคะ เป็น L37 ค่ะ รุ่น 505 ค่ะ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้ผ้าไม่ยืดนะคะ ด้านหลังนะคะ ปลายขามีตำหนินิดนึงนะคะ ตามสภาพการใช้งานนะคะ ตัวนี้รหัส 8188 ค่ะ ตัวนี้ L37 นะคะ วัดจริงได้ 37 เป็นรุ่น 505 นะคะ เป็นผ้าหนานิ่มแตะทรายนะคะ เป็นเป้าซิปนะคะ ด้านหลังนะคะ สภาพเต็มเป้าเต็มนะคะ ตัวนี้จะเป็นป้าย R นะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวสุดท้ายของรุ่นซิปนะคะ ตัวนี้รหัส 8189 นะคะ L37 ค่ะ เป็นรุ่น 505 นะคะยาวทั้งตัว 43 นะคะ ด้านหน้านะคะ เป็นผ้าหนานิ่มแต่ทรายนะคะ ด้านหลังนะคะ เรามาต่อกันที่เอว37 นะคะ รุ่น 501 ตัวนี้นะคะ เรามาดูที่ตัวนี้กันก่อนนะคะ ตัวนี้เนื้อผ้าเข้มมากเลยนะคะ เป็นเอว37 เป็นรหัส 8060 นะคะ ด้านหน้านะคะ เป็นรุ่น 501 นะคะ เนื้อผ้าเข้มๆ แต่ว่าตัวนี้ตัดขามาแล้วนะคะ ป้ายอยู่ที่ 40 นะคะ วัดจริงได้ 37 นะคะ ตัวนี้จะเป็นตะเข็บคู่นะคะ ด้านในนะคะ ตะเข็บสวยนะคะ ตัวต่อไปตัวนี้เป็นรหัส 8505 นะคะ เป็น L37 ค่ะ รุ่น 501 เป็นผ้าหนานิ่มแต่ทราย เป็นขากระบอกตรงนะคะ ด้านหน้านะคะ ตัวจริงสวยทุกตัวนะคะ ตัวไหนที่มีตำหนิก็จะแจ้งให้ทราบนะคะ ด้านหลังค่ะ สภาพเต็มเป้าเต็มนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นรหัส 11875 นะคะ L37 ค่ะ เป็นรุ่น 501 นะคะ ด้านหน้านะคะ สภาพเต็มเป้าเต็มนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ เป็นผ้าหนาแน่นนะคะ ด้านหลังนะคะ สภาพเต็มเป้าเต็มนะคะ ป้ายแคร์ยังอยู่นะคะ ครบ3ใบเลยนะคะ3ใบเลย ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นรหัส 8535 นะคะ L37 รุ่น 501 นะคะ เป็นผ้าหนานิ่มแต่ทรายนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้เนื้อผ้าเข้มๆนะคะรหัส 8772 นะคะเป็น L 37รุ่น 501 นะคะ ปลายขาอยู่ที่ 8.8 นะคะด้านหน้านะคะตัวนี้จะเป็นผ้าหนานิ่มแตะสายนะคะด้านหลังนะคะสภาพเต็มเป้าเต็มนะคะหูยังอยู่นะคะหูกางเกงยังอยู่แต่ว่าตัวนี้มีตำหนิตัวนี้นิดหน่อยนะคะเป็นคราบนะคะตำหนิตัวนี้จุดเดียวนะคะตัวต่อไปนะคะตัวนี้ผ้าหนานิ่มนะคะผ้าเข้มรหัส11968ค่ะตัวนี้เอว37ขากระบอกใหญ่นะคะด้านหน้าสภาพเต็มเป้าเต็มนะคะตัวนี้ผ้าไม่หนานะคะผ้าบางเบาใส่สบายนะคะด้านหลังเนื้อผ้าเข้มมากเลยตัวนี้สีเข้มเสมอทั้งตัวตัวต่อไปรหัส8785นะคะเอว37ตัวนี้ขาอยู่ที่9นะคะตัวนี้มาดูด้านหน้านะคะ สภาพเต็มเป้าเต็มนะคะด้านหลังนะคะ สภาพเต็มนะคะ ตัวนี้มาจากประเทศเม็กซิโกนะคะตัวต่อไปนะคะตัวนี้เป็นงานฟอกค่ะรหัส11621นะคะเป็น L 37รุ่น501นะคะเป็นป้าย R ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าสภาพเต็มนะคะเป้าเต็มนะคะด้านหลังนะคะ ตัวนี้ตัวจริงสวยนะตัวจริงสวยผ้าหนาแน่นนะคะขากระบอกตรงนะคะตัวนี้นะคะรหัส11837เป็น L 37นะคะวัดจีนตัวนี้เป็นสีเทานะคะด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าไม่มีตำหนินะคะด้านหลังนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีเทาเข้มนะคะรหัส7318ค่ะเป็น L 37นะคะเป็นป้ายหนานรุ่น501ด้านหน้านะคะ ตัวสีเทาตัวนี้สวยนะสีเทาเข้มด้านหลังนะคะ ตัวต่อไปนะคะตัวต่อไป ตัวนี้รหัส7334เป็น L 37เป็นขากระบอกใหญ่นะคะอยู่ที่ขา9ด้านหน้า ด้านหน้านะคะสภาพเต็มเป้าเต็มนะคะตัวนี้รหัส7864นะคะเป็น L 37ขาอยู่ที่9นะคะด้านหน้านะคะเป็นผ้าหนาแต่ทรายตัวนี้มีตำหนินะคะเป็นคราบนะคะสภาพการใช้งานนะคะตัวนี้ใครที่ดูอยู่นะคะทักเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวจะคิดราคาพิเศษให้นะคะเฉพาะตัวนี้นะคะด้านหลังนะคะ ด้านหลังนี่คือโอเคเลยนะคะตัวต่อไปตัวนี้รหัส7906ค่ะเป็น L 37เป็นป้าย R นะคะรุ่น501เป็นผ้าหนาแต่ทรายนะคะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ มีตำหนิตรงปลายขานะคะ ตัวนี้สภาพเต็มนะคะเป้าเต็มแต่อาจจะมีตำหนิปลายขานิดหน่อยตัวต่อไปนะคะตัวนี้รหัส8051นะคะเป็น L 37ปลายขา9นะคะด้านหน้านะคะ ผ้าหนานะคะผ้าหนาด้านหลังนะคะ ด้านหลังสภาพเต็มเป้าเต็มนะคะไม่ขัดไม่ปับไม่เปื้อนนะคะตัวต่อไปนะคะตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายของรุ่น 501 นะคะ เอว37 รหัส 9477 นะคะเป็น เอว37 ค่ะตัวนี้ปลายขาอยู่ที่ 9 นะคะสีเข้มเสมอทั้งตัวนะคะด้านหน้านะคะ ตัวนี้ผ้าบานนะคะด้านหลังนะคะตำหนิตรงปลายขานะคะตำหนินิดหน่อยนะคะตำหนิคือตำนานนะคะแต่สีสวยนะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว เอว37 นะคะทั้งงานซิปแล้วก็รุ่น 501 นะคะที่รีวิวไปในวันนี้นะคะสำหรับคนที่อยากจะได้ เอว37 นะคะเนื้อผ้าเข้มๆแต่ทรายนะคะติดต่อมาเบอร์นี้ได้เลยนะคะหรือ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะเดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ เอว38 นะคะ เอว38 มีทั้งหมด100 กว่าตัวนะคะวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ